สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุทุกคนเนาะพอๆกับบ่าวน้อยคือเก่าพี่น้อง
อ้าว
มื้อนี้กะ หลังจาก <laughs> อย่าใส่หม่องเลยเลยพี่น้องฟู อันนี้ก็เป็น อ่ามาใส่หม่องในหัวหน้าตัวเองเนาะพี่น้อง ใส่หม่องดัดปลา หากะใส่แล้วเดี๋ยวสิขึ้นไป อยู่เทิงเนาะ ขึ้นไปนั่งถาจักหน่อย จังลงมายาม ให้มันติดหลายๆก่อนพี่น้องเลย นี่บรรยากาศดีพี่น้องฝนบ่ตกมื้อนี้ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่า <laughs> ฝนมันไปทางไทยพุ่นเบิดเนาะพี่น้องมื้อนี้ฮะไปตกอยู่ฝั่งไทยพุ่น อยู่ฝั่งลาวเฮา ครึ้มซื่อๆหาจะบ่ตกมื้อนี้พี่น้อง มีแต่ น้ำ น้ำเซ่น้ำแกงที่มันกำลังขึ้นกำลังแล่นขึ้นเนาะ ไหลขึ้นบุบบุบพี่น้องเอ้ยบ่ทันเช้า
นี่นะลองมานะลองมา เดี๋ยว
เอาไปใส่หมองไว้อยู่หัวหน้าเนาะ จักหน่อยสิลงไปยามเบิ่งพี่น้อง ว่าปลาสิถือร้ายบ่อยู่ในไหนาเฮา มันใส่ง่ายเพราะว่าอีพ่อเราตัดหญ้าตลอดเนาะ ถ้าหน้าคนอื่นหญ้ามันลายแล้วก็ใส่ยากนะ
นะ
หน้าบ่น้อยนี่แปลนแห้งเห็นบ่ เอามองไปใส่แบบสบาย รัดเอาปลาเนาะ เอามองใหญ่มาใส่พี่น้อง โอ้ปักใหญ่กันถือปลาเนี่ยมัน <laughs> ใส่เบิ่ง ที่จริงหัน มาเสียเอามองโปะนะมาใส่ แต่มันมีแต่โตแบบ ไม่ไหม้พี่น้องเอ้ยแต่บอกกะมาใส่ยานมันขาด เห็นบ่คือมันถือเขียน ถ่ายพี่น้องเบิ่งมัน ใส่แบบ ใส่แบบสอดกันด้วยพี่น้อง ใส่มองใหญ่ทั้งหน้าเนาะ ถ้ามันหลอดมองใหญ่มันก็ถือมองหน่อยนะ มีปลาใหญ่มาก มองใหญ่ พอถือ ไปพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนเริ่มมาแล้วพี่น้องเลย ฝนตกมาเลย เดี๋ยววันนั้นสิพยายามใส่เบิ่ง วันนั้นใส่ใส่ไว้อยู่หันเนาะ มาเบิ่งมึง โอ้ว่าปลามันสิขึ้นหรือมันสิลงนะ พี่น้องเบิ่งบ่อนนี่ เราจะกินโอ้โห ปลาข้อ
ตายบ่
บ่ เบิ่งบ่าวน้อยมาถ่ายแต่ก่อนนั่นมันบ่ทันโดดเนาะบ่อนนี่เนาะ ตอนนี้น้ำลดแล้วพี่น้องเบิ่งนี่ป๊อน้ำมาแห้งอีดีพี่น้อง น้ำมาแห้งอีดีฝนก็สิตกแล้วบาดนี้
ถ้ารวม ถ้ารวม ถ้ารวม
คือบ่าวน้อยใส่รัดใส่เอาปิ่นปากมาข้างนี้เนาะพี่น้อง
ไรเนี่ยบ่จัก
บ่ทันใดติ คือมีติมชิมเออ บอบบี้มานี่
อยากกลัวเด็ก อยากกลัวอยากหายเหนื่อยกู
แกะบ๊อบบี้บ๊อบบี้มา มาอีหยัง
มาอะไรมา
มาแต่ไส
มาแต่หัวเนี่ย
โอ้ จะเบิ่งหอย
หอย
เอาไปทุบให้เป็ดนี่
บ่ค่ะ
เดี๋ยวยามใช่ก่อนพี่น้องมาบ๊อบบี้มายืนขัน มาเบิ่งปลา มาแต่ไส
ตัวกูบ่จักเสียงูเสียกูติ
เฮ้ย
สบายดีเด้อคนสนอง เราต้องปลาค่ะ
เยอะมากเลย อย่าง
แต่ต้องสวย
มือถือโฟโต้ ยังว่าพี่
งูยังไงคะ
ก็ละแกมอง
รักยามองเขาเฮ้ย แม่นบ่ อยู่บนน้ำบ่ท่วมบ่
ที่ตอนที่ห้ายังมันไม่หมดค่ะ
ผมพาโอ้มาเบิ่งพี่น้องยาม
ทีมแล้วก็พระมาถิ่นสิเก็บเอา
มายามมองก่อน เอาเลย
เอา
โอ
อู
โอ้
้
้ปลา
เต็มมอง
มา
บ่พี่ปลดเป็นบ่
เอาข่อยสิซื้อให้
อันนี้
คือให้ซื่อ
อีพ่อเอากล้วยขึ้นลงเดี๋ยวประจักเนาะ
คุณน้องแล้ว
พวกเอ้ยจ้อยที่ต่อไป
ขอยสิไปแล้วมื้ออื่นขึ้นลง
ขึ้นดง
ไปหาเดี๋ยวช่วย
มาอยู่บ้านบ่ ดูอัปเดตน้ำตี
เป็นห่วง แล้วอยู่เนี่ยอัปเดตจะได้ขอที่เอื้อกับลุงบานมาเนี่ยอู้
แม่นบ่
อยู่บ้านเก่าเอื้อฮะ
บ่
คือมันสิมุนดงความมันหนามแห้งค่ะป้าที่เจ้า
เพื่อแห้งอืดเนาะ แล้วเก็บคนเท่านั้น
มาพี่ถ่ายนี่
ปลาข้อแล้วหั่นน่ะ โอ้พี่น้องเอ้ย
ไปเนี่ยจะมาปฏิเสธเงิน
หน้าผู้เดียวเหรอ
ถึงแต่ว่าโรงงานนะ
โอ้ตายแล้วอีห่านี่ ใช้อันนั้นเพื่อจะอันนั้นยังยังแดดได้อยู่
ได้ เอาไปเอาลูก ซื้อข้ามให้น้อยๆค่ะ
ถือสามให้อ้ายน้องนิ้ว อ้ายบ่ให้กินน้ำเลย
ข้าวเดียวเนาะ
ว้าที่ตัว
อู้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เป็นเทเดี๋ยวว่าประเด็น
บอบบี้จะมาอยู่ข้างนี้มันจังเห็นในเพจในจังหน่อย
ว่าน้อยๆบ่ได้เป็นเทเดี๋ยวว่าประเด็นค่ะ
ฮะ ถือไว้ละ ทงขี้บ่
บ่อย่านั่งชงยังส่งเปียก
ไปเลย
โตไปก็มีเนาะ
เออเออเออ
ไปเลยไปเลยบอ
เราบีบปดใจกันดีวะ
เอาด่าซื้อกล่องให้เลยกด
บ่ให้กินปลาแดกน้ำเลย
โอ้ยเอาไปหาไว้เป็นเทอยู่ผูเขาไหนไปเลย
<laughs> แม่นเหรอ
ปลาซิวได้ได้นี่เลย
อยู่หัวย่างฮะ
อืม โพสต์กับโพสต์ซะ แล้วพ่อกูว่าไม่น้อยมันเอิญกูว่ายังแถงกูว่าแล้วสังหรณ์ใจ
คือบ่ย่านเดียวนี่
ยัดยัง
งูอันนั้น
ยัดยัดเรื่องจุสิตายกูว่าสิแกล้งกเสียงคันมึงน้ำกูแกล้งใส่
<laughs> อันนี้เหรอ
กูว่าแกล้งให้มึงเห็นว่ากูไม่ได้ซื้อ
พี่น้องข้าวเดียวเนาะ
อ่า
จะได้โตหน่อยเนาะ
ดูหน่อยจ้า
มองไงมันบ่มีเออตัวนี้ปลาคอ
คนแล้วปลุก น้ำมันสิได้ไปได้
เออ
น้ำสิได้ไปจ้า
ช่วงนี้ก็อัปเดตอาการน้ำท่วม
ยังบ่บี
เออไอ้น้อย
มันก็ปวดอยากแต่อีห่ามึงเอ้ย
เอาเรือมาเอาเรือมา
กูพูดถูกปิด
เอาตัวเดียวให้มันได้ก่อน
โอ้ย
ปลาหม้อปลาจิ้มลงมาให้เลย
ไอ้พ่อ
ปลาเป้า ปลาเป้า
มองยังแต่มองยังเฮ้ย ใช่ไหม
ปลาเป้า
โอ้ย
ปลาเป่าใช่
เละ
ใช่ปลาเป่ามั้ง
เละ
นี่ปลาคอพี่น้องไง
ไปบ้านเอาแม่บักข้าวจ้ะฮะ
โอ้พาว
ยัง
หนู
ปิงหรืองู
งู
ปี
งูอีกแล้ว
โอ้ยเอียนเอียนนะ
เปลี่ยนไป
แล้วก็ว่า
<laughs> ไม่รู้ว่าพี่
แด
มึงก็มานงูเถอะ
มันดออยู่น้อยๆ
มันบอก
เก็บเมื่อให้แน่
ถือซ่าไม่ค่อยซะ
อืม
ใส่จับนะบ่ ให้มานะ
เออ
โอ้ ป้าข่อยไปที่ปลาหมุดหมุดเกี่ยวเขาไป
เห็นอยู่บ่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ให้จิกดิ
มี เอฟซี บอกว่าให้เกี่ยวเขา
เอาก็เอฟซี
เกี่ยวขึ้นใส่เสาใส่
เกี่ยวเขานะเกี่ยวเกี่ยวเขานะ
น้อยๆ
หาว
ไอ้สิวะ
เอเอบ้านอยู่ปูนี่คือปูสาดนี่อยู่ไหนเนี่ย
เออ บ่ เกี่ยวเนี่ยมันบ่มีไผเกี่ยวปูปลา ปูปลาหลุดร่องๆอยู่เลย
ปลาหน่อยเนาะมองหน่อยมันก็ถือปลาหน่อย ถ้ามองใหญ่กว่านี้จักหน่อย จะได้ปลาอันนี้บ่มี มองโปะพอดี
ถือน้ำมือหนึ่งถืออันนี้น้ำ
ไปน้อยๆปดอ่ะ
อืม ถ่ายได้อยี่แต่ว่า
ไปยังบ่มีอันนั้น ไปเฮ็ดอิหยัง
ไปเด็ดเนี่ยไปถ่ายคลิปมันมีแนวถ่ายฮะก็เห็นน่ะก็เด้อมา มันฝากกระซื้ออีกเด้อ
แม่นบ่
โอ้พี่น้องเอ้ยถึกปลา
มาไปถ่ายคลิป
โอ้ปลาเค็งใหญ่ตัวนี้ โอ้บ่มีมองโก
ใหญ่เดี๋ยวบ่ดิ
ว่ะ
เด้
มองตัวนั้นใหญ่ดีหน่อยหน่อยเนาะปลาเนาะ
ป้าแต่เสียดายเขาน้องไหนบ้านเนาะ
คือมาคักแต่ว่าเออ
อืมเสียดายเขาพี่น้องเอ้ย
ง่ายเด้เทวดาผ่าแทนเลยจะมาเห็นแบบนี้
โอ้ ไปอีกแล้วไปก็ไป
ไปไปนี่
เด้ ตัวนี้ สองตัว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 
พอดีเดทปลาแดกนะปลาอันนี้เนาะ
เฮ็ดปลาแดก
กับทอดอันนึงคันบ่มีแนวกิน
แซ่บ
โอ้ยไปไอ้น้อยน้อยปลดละ ต้องเชิญเขาเข่าเลย
น้ำก็น้ำก็น้ำ
ป้า
ๆป้าบงเช้านี่
โอ้ย
ผ่านมาบ่กี่ชั่วโมงพี่น้องเอ้ยสองสามชั่วโมงนึงขึ้นเต็ม ผ่านมาบงเช้านี้ยังน้อยเดียวนะ
น้องเอ้ยเสีย ต้นกะเขาเนี่ย
เออปลา
เรื่องเขาเข่าเลยเนาะบอล หน้าบ่าวซูไปหน้าบ่าว
เขาว่าสิไปสอนกุ้ง
ปรากฏปลานี่บ่ปี
โอ้แต่เสียดายเขาเขาปีนี้มีหน้าไผ่ก็งามเฉพาะมันงามใส่ผะใส่ฝนเนาะ
น้ำจิตถ่วมเลยเขามันงามพี่น้องเอ้ย
น้ำท่วมใส่ผะใส่ฝนบ่แปลกเด้อ
สบายดีเด้อ
กูว่านี่บ่แปลกพอดีบ่
มาเบิ่งปลานี่บ่
ม่วนม่วนพี่น้อง
ไอ้น้อย ป้าตายเลย
ที่แบบ
อิหยังล่ะ
ป้าตายเห็นเด้อ
อืม
เออ
ยังไงนั่นยามมาจาก
นี่มาจากนะ
นี่บอ
อืม บ่มีเด้อ
หากระใส่เบิ่งสระนี่
ตัวนี้นะเออสุดยอดนะ
พักก็กลัว
สองตัว
เด้
สองตัว
น้ำแกงนะผูกขาวๆข้าวแกง
อันนี้
ปวดมือนะ ไปพอแล้ว
ไป
ไปพี่น้อง พยายามหัวที่สอง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งว่า ปลาหัวแหลก เห็นบ่ ก็ หัวมันบ่ยาวปานใดพี่น้องตัวนั้นเนาะใส่ ไก่ๆเอง ถือว่าหลายหลายเติบ พยายามหัวที่สองใส่
ไป
ซื้อๆหมองใหญ่
ย่างเลย
ว่าผู้ใดอยู่
แล้วเพียงกู
อะไรซะกู
หากูจะเข้า
จ้ามไปแล้ว
ยามันกูมองเหรอ
ปิ้งเหรอ
เพียงกู
สอดท้ายเดี๋ยว
บ่มันจักไป
ต้องเขาว่าอ่อนมากหรือเปล่า
โอ้ ซื้อมายามหัว
ถือพ่อโต เขามาใส่หมองนี้มันบ่ถือ
บ่ปู ปูเบื่อ
ป้าใส่หมอง ยังก็ใส่หมองแนวนี้
นี่เด้
โอ้
โอ้
ย
โอ้โห
โอ้ ถือเฉยเฮ้ย
มีตัวบักใหญ่
ขอสองตัวเว้ย
แล้วป้าไปบ่า
อืมปดปดมา
มันตัวหน่อยเฮ้ย
อ้า
ให้ฝากของไว้มึงตื่น
บ่ได้ดอกพี่น้อยสวัสดีเด้อสวัสดีจ้ะ
ป่าลูก
เออเก่งเก่งไอ้นิว
เอาแล้วเดี๋ยวติดต่ออีก ไปโรงเรียนติด
คือใครฝากเกาะฝากของ
ก็ว่าทั้งนาที่มันสิเหี้ยพอดีจะก้มลงมันสิเหี้ย
อือนะ
เงินปะ เออ
ปิ้งปิ้ง
แต่มันก่อ
ไปทั้งขา
ไปทางขางกันไหนทางขาง
โอ้บอกมันก็ตื่น
จังสีพวกเจ้าก็ยังใส่หมองแล้ว
อันนี้มันก็ได้อีกคน อ้าว
ยามนิ้วยาม
บัดตัวนี้เพิ่นว่าเหยียบติ
เออ คือบ่มัดคือบ่มัดไว้กกเขา มัดไว้กกเขาเนี่ยบ๊อบ เออมัดจังนั้นมันสิได้โฮมกัน
นี่อะไรป้าใหญ่นะ
นี่เท่าไหร่
ปลาแข็งใหญ่
ไอ้นิวไอ้นิวก็เก่งพ่อไอ้นิวเลย
ปลาแข็งไข่อะ
ฮะ
มองอันนี้ใส่เอาตัวใหญ่
มันบ่ มันบ่ถือตัว
น้องอยู่เถอะ
บ่ถือเธอดูเทิงนั่นนั่นเนาะ
มันกำลังขึ้นเทิงปลา
บ่หม้อมันจะเป็นจังได
มันมีขี้หยังกับผู้เทิงแต่
บ่ได้ถึงอยู่เถอะ บ่มีตีนมีตานอิหยัง
ต้องชุกไปซะสะ
ทุกที่
เออซ้ำดิ
ท่านมาแต่ปากเซ่
โอ้เออซ้ำไปใส่เลย
อ้าว
ซ้ำเสียเฮ้ย
อ้าว
ผู้ใดมันจะสาระขวบ
บ่ได้มันมันหัวบ่
ไปนะ
ยังมันหัว
เบิ่ง โอ้สิไปนำหาซ้ำบ่ เดี๋ยวจะไปนะนิว
จะใส่วัฒนีนี่บ่ นี่บ่ลายล่ะ
นี่จะปลาแข็งใหญ่หรอว่านี่จะตัวใหญ่ปลาแข็ง
เออ
มามามาสิกดให้
บ่ยากได้บ่พี่มันเต็มอยู่ มันกอกับหม้องใหญ่กับหม้อง
น้ำขึ้นไวขนาดพี่น้องเอ้ย ข้าวเดียวนะ
นี่จะปลาแข็งตัวใหญ่ว่ะ
ข้าวเช้า
บ่ได้ใส่หม้องโปะ
โอ้มันบวชอยู่หันต้องย่างไปเบิ่งหัดนิว
คันหม้องโปะหั้นสิได้ตัวใหญ่กว่านี้
ย่างไปอีก ย่างไปอีกย่อย่อย่
เอาก็จังว่าจะเอาโม่งโปมาล่ะ
อย่างไปอีกบาทนึง
แต่ว่าท่านใส่บ่
มันหาสนบ่เห็น
ย่างไปอีกย่างไปอีก ย่างไปอีก
โอ้ย
ย่อย่อ
มันบ่มีบ่อนใส่เดะจักสิใส่บ่อนใด
หันนี้ใส่หันนั้นลาดไปหัน
ตัดไปได้
นี่บ่
อันนี้ขนาดอะไร
โอ้มีแต่ป่า
ไปอ่ะ
เอางะอันนี้
ยามบ่ได้บ่ตื่นนี่
โอ้ไปหันเนี่ย
ยังก็บ่ตื่นว่าอยู่เถอะ
มันขึ้นมันมันแดนน้ำหนักน้อยๆ เนาะยังว่าเนี่ย ปลูกเนาะ
ฝนตกแห้งอันนี้ทางนั้นเนาะ ฝนทางสารวันนะฝนตกแห้งขนาด ตกทางนั้นแห้งแล้วมันกระท่วมแน่นอน
ตัวนี้บ่ถือเนาะ
ก็คือต้องเพิ่มหน่อยหน่อย
แรงมาเตรียมเก็บของมั่มาแล้ว
นั่นแหละ
ไล่ลวง
น้ำเทก็ขึ้นเนาะ
ลวงบ้านเราได้มาแรงค่ะ
ขามันดวงก็ ขามันดวง มีอีหยังเนี่ยวะ อยู่ดุม
หลายอย่างเลย
ตู้เย็น
ตู้เย็น
ตู้เสื้อผ้า
ตู้น้ำ
รถจักร
รถจักร
รถจักรรถไถ
รถไถ กล้วยก็ว่าท่านได้ขึ้นดง
ว่ายังตัวเดียวเอามันขึ้นเหือน่ะไปเด้อ
อืม ตัวเดียวบ่ยากแล้วเนาะ
อืม มันไม่ได้แห้งเท่าคนนะ
ไปพยายามจน มีบ่ถืออยู่บ่แถวๆ
ไปเนียว นี่กลัวอยู่นี่เขา
ไปพี่น้อง
เนียวไป
ถืออยู่ได้พี่น้อง
เดี๋ยวจี
ส่วนได้มันสิถือแถวตำพัง แถวแบบน้ำ น้ำมันกำลังขึ้นนะเนาะ ปลามันซื้อ
น้ำ มันซื่นใส่หมองมันกำลังขึ้น
เนี่ยเอาเนียวเนี่ยเอา
มันไปหากินขี้กระเดือนเด้
เนี่ยเอาพูนพูนพูนข้างทางคุณนะ
ขี้กระเดือนมันกำลังแดนขึ้นตามน้ำ ไปหากินเหยื่อกินสัตว์
กบจะ
อยู่แถวตำพังเนาะ
อืม
กบก็อยู่ใส่เราเวิร์ดนะ
มันกระแดนไปกินแต่
กบมันก็ขึ้นไปเทิงบ่ได้พอปี
กบมันก็อยู่ตามกบใหม่
เอาเบิ่งมันสิไปเต้น ไปเต้นอยู่เทิงเรือน เต้นกบอยู่เทิงเรือน เออยังว่าเห็นมันเต้นอยู่แถว
โอ้ลมแห้ง
ป้าก็ถือแต่ตื้อ
ถือก็ดีคอยว่าจะตรงง่ายเนาะ ง่ายไปใส่อยู่แถบตำพังมองได้มันเป็นตำพังไปใส่โดด
น้ำเลิกมัน อันจะไปหน้าบ่ล่ะไออัน
มีกระเป็นดี
ไปน้อยๆยามเลย
มีของดีเพื่อน
เออเห็นบ่มันหมุนขึ้นเห็นบ่ น่ะมองมองมอ มันหมุนไปหากินเหยื่อ
เออก็ใส่รัดซ้ำ
นั่นเด็
น้ำหั้นแหละ น้ำมันขึ้นซ้ำก็ใส่ซ้ำครับ
ยัง ปิ้ง แม่นบ่
มันสีคันๆ ข้าเคยเกือบโบกตัวนี้ใส่บ่เจ็บตี
ว่า
หนุกเป็นหนุก ใส่สบาย ไป ขึ้น นะพี่น้องเอ้ย ปลาที่ไหลมาไปยามมาพี่น้อง ส่วนได้มีแต่ปลาเค็งปลาเค็งลาย ปลาคอก็มีแต่ปลาคอกังพี่น้องเพราะว่ามองมัน มันหน่อยเนาะ บ่มีมองใหญ่ ตัวนี้มองใหญ่อยู่นี่ พอดีตัวนี้ ตัวนี้น่าจะมีปลาคอใหญ่ถือแต่ว่า มันเป็นมองใหม่แต่ก็บ่อยากใส่ในหญ้านะพี่น้อง ในขณะหญ้ามันลายแล้วขี้เหงื่อลาย มันอันนี้ถาน้ำขึ้นได้หลายยังเอาไปใส่ หรือว่าถาน้ำถ่วมพุ่นพี่น้องเอาไปใส่
อู้แล้วบ่
มีแต่โต เก่าแหละ เดี๋ยวก็สิแบ่งแบ่งให้น้องมอคนละครึ่ง เมื่อพออะไรวะเห็นมันไปปิงมันบ่ได้ใส่หม้อ ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้อยสิไปเบิ่งอีพ่อเราขับเหือเนาะ ว่าน้ำแห้งส่ำนี้แล้วขับจั่งใดเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวสิอัปเดตสถานการณ์น้ำให้เบิ่งกันเด้อพี่น้อง ฝากพ่อพี่น้องกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจบ่าวน้อยเด้อ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย